ตำบลชมพู มีเนื้อที่ประมาณ เก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ห่างจากอำเภอสารภีประมาณ สี่ กิโลเมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดเชียงใหม่ ติดกับจังหวัดลำพูน ทิศเหนือติดต่อกับตำบลป่าบง ตำบลชัยสถาน ทิศใต้ติดต่อกับตำบลสารภี ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง และอำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี แบ่งการปกครองเป็น เก้า หมู่บ้าน มีจำนวนประชากร เจ็ดพันสามร้อย กว่าคน การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานของพื้นที่เทศบาลตำบลชมพู ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีโครงการที่ช่วยให้พี่น้องชาวตำบลชมพู มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ทั้งการปรับปรุงในด้านสาธารณูปโภค และสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างถนนให้ทั่วถึง การซ่อมแซม และขยายติดตั้งไฟฟ้า ไฟส่องสว่างให้ทั่วถึงทุกชุมชนในท้องที่เทศบาลตำบลชมพู สิ่งที่สำคัญ การวางระบบการจัดการน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ ทำการเกษตรกรรมและป้องกันน้ำท่วม ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลตำบลชมพู ได้จัดทำห้องศูนย์บริการประชาชน One Stop Service จากเงินรางวัล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อใช้รองรับบริการประชาชนในที่เดียวเบ็ดเสร็จ ลดปัญหาและการทำงานที่ซ้ำซ้อน สะดวกสบาย และลดปัญหาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการติดกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ภายในเขตตำบลชมพู และภายในสำนักงานเทศบาลตำบลชมพู เพื่อยกระดับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน รวมไปถึงการสนับสนุนด้านการจราจร และการป้องกันอาชญากรรมในเขตตำบลชมพู ภายในสำนักงานช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐ และให้บริการประชาชนตำบลชมพูอย่างทั่วถึง กิจกรรมส่งเสริมการคัดแยกขยะแบบครบวงจรอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการรณรงค์คัดแยกและกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางคณะผู้บริหาร นำโดยนายกเทศมนตรี นายอนันต์ฟองจันทร์ ได้เล็งเห็นมาตลอด และเป็นปัญหาของครัวเรือนในเขตเทศบาลตำบลชมพู โครงการได้ดำเนินงานตั้งแต่เดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการจัดอบรมให้กับพนักงานเทศบาลทุกคน ลงพื้นที่ร่วมกับผู้นำชุมชน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ให้ความรู้ทุกครัวเรือนทั้ง เก้า หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชน ได้มีครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนครัวเรือนในตำบลชมพู ในตัวโครงการได้จัดทำเสวียนให้กับครัวเรือนที่เข้าร่วม เพื่อใช้ในการจัดการคัดแยกขยะมูลฝอยในชุมชน
แต่ก่อนนี่มันก็น้ำก็แค่แห้งไปหน่อยเนาะน้ำก็ไหลบ่ค่อยตันเปิ้นแล้วมาเดี๋ยวนี้เทศบาลได้มาช่วยระบบชลประทานหรือเมืองบึงฝายเนี่ยให้มันดีขึ้นมาเพียวทางหญ้าขุดลอกที่มันตื้นเขินรู้สึกว่าดีเลยแต่ก่อนนักปีนี้น้ำไหลดีดีอยู่ประเดี๋ยวนี้มาปีนี้นะ คิดว่าลำไยคงจะหน่วยดีหน่วยใหญ่เนาะ
ตั้งแต่เทศบาลมาช่วยเหลือขุดลอกเหมืองฝายทำให้แม่ทำนาได้ดีขึ้น สูบน้ำใส่นาได้ดีขึ้นครับมันก็ดูแลดูว่า ผลผลิตของแม่จะดีขึ้นก่อมีมีแมงมีอย่างมารบกวนอย่างก่อค่ะ
ตำบลชมพูเป็นพื้นที่ดินร่วนปนทราย เหมาะสำหรับการทำเกษตร ทางด้านการจัดการน้ำของเทศบาลตำบลชมพู ได้ดำเนินการจัดทำโครงการ แหล่งกักเก็บน้ำแก้มลิง ร้องปูเอิบ ตั้งอยู่บ้านพญาชมพู หมู่ที่สอง เชื่อมกับบ้านบุพาราม หมู่ที่หก มีขนาดประมาณ ห้าสิบ ไร่ เพื่อกักเก็บน้ำสำหรับการทำการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกร ในพื้นที่ตำบลชมพู เทศบาลตำบลชมพูจะได้นำโครงการนี้ไปพัฒนาเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา พระพันปีหลวง ณ บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์ร้องปู่เอิบ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆของเทศบาลตำบลชมพู และเป็นพื้นที่ส่วนรวมของชุมชน เป็นสถานที่ออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และแลนด์มาร์คสำคัญในอนาคตของตำบลชมพู และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลตำบลชมพูจะได้นำโครงการนี้ไปพัฒนาต่อยอด เป็นตลาดน้ำ ณ บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์ร้องปู่เอิบ เป็นการช่วยเหลือชุมชน เพื่อพี่น้องชาวตำบลชมพู มีรายได้จากการนำสินค้าและผลผลิตในชุมชน มาจำหน่ายณที่แห่งนี้ และในเทศกาลปีใหม่นี้ ขอเชิญทุกท่านเยี่ยมชมไปกับธรรมชาติ เพลิดเพลินไปกับดอกไม้นานาพันธุ์ บนดอยชมพูร้องปู่เอิบ ณ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โครงการฝายชะลอน้ำชั่วคราว เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลชมพู ณ บริเวณแม่น้ำสลาบ เทศบาลตำบลชมพู มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และมีความสำคัญทางประเพณีและวัฒนธรรมของคนในชุมชนมาอย่างช้านาน ไม่ว่าจะเป็น วัดศรีดอนมูล วังมัจฉาพญาชมพู วัดทุ่งขี้เสือ ตำบลชมพูน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักธรรมาภิบาล